สวัสดีครับ วันนี้ช่องไทยฟู้ด เดินทางมาเที่ยวที่ จังหวัดสมุทรสาครก็ได้แวะทานข้าวที่ ซอยวัด พันท้ายนรสิงห์นะครับ จังหวัดสมุทรสาคร ก็เป็นอาหารอีสาน นะครับ อยู่ในซอยพันท้าย จังหวัดสมุทรสาครนะครับ นี่ครับอันนี้สั่งกับข้าว กินไปเยอะครับ กินแค่2อย่างพอแล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเที่ยงนะครับ โอเคครับ ใครที่เดินทางมาแถวนี้ก็สามารถแวะได้นะครับที่ร้านเจ๊หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะแนบเบอร์โทรแนบอะไรไว้ นี่ครับ อาหาร อร่อยแล้วก็ ร้านอยู่ข้างทางนะครับ มีที่จอดรถ สะดวกนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโครงการปั๊มน้ำมันประชารัฐพอดีนะครับ โอเคครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ